'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
ก็สวัสดีนะครับทุกคนผมช่างเนสนะครับจากช่องช่างเนส Channel นะครับผม ก็เมื่อเกือบเกือบปีแล้วแหละครับผมผมก็ได้ผลิตนะครับได้สร้างในส่วนของรถไฟฟ้านะครับก็เป็นรถคันสีส้มคันนี้นะครับผมก็เอาไว้ใช้งานอยู่ในบ้านนะครับ ให้พ่อใช้นะครับ ก็ทำเป็นที่ เก็บของด้านหลังนะครับ เอาไว้บรรทุก ปุ๋ยคอกนะครับ ขยะนะครับ กิ่งไม้ใบไม้นะครับ เอาไว้ใช้ดีมากเลยนะครับ ผมตอบโจทย์มากนะครับผม ซึ่งตอนนั้นนะครับคลิปครั้งก่อนๆนะครับ ก็ได้รีวิวรถคันนี้ไปแล้วล่ะนะครับ ซึ่งตอนนั้น เวอร์ชันแรกๆนะครับ ผมก็ได้นำในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้ามาประยุกต์เข้ามาประกอบกับรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่านะครับ ข้อดีและข้อเสียของการมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมหลักๆเลยก็คือก็จะเป็นเรื่องของการชาร์จไฟนะครับทุกคน ซึ่งตอนนั้นนะครับเมื่อมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราไม่ต้องใช้ไฟบ้านชาร์จนะครับ เพราะว่าเรามีแผงโซลาร์เซลล์เนาะเวลาเราจะชาร์จนะครับ เราก็เคลื่อนรถไปที่มันมีแดดนะครับ ระบบก็จะทำการชาร์จของมันโดยอัตโนมัตินะครับ ทุกคน ก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียเงิน ในการชาร์จไฟนั่นเองนะครับ ทุกคนข้อสองนะครับ ข้อดีของเขาก็คือเวลาเราขับรถตอนกลางวันนะครับ เมื่อเรามีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบแผงโซลาร์เซลล์เขาก็จะผลิตไฟ มาจ่ายให้ ตัวมอเตอร์ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้แบตเตอรี่ของเรานั้นนะครับ ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถขับรถได้ยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกคน ตอนกลางวันนะครับ เมื่อมันมีข้อดีแล้วนะครับ ก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของการมีแผงโซลาร์เซลล์หรือหลักๆแล้วก็คือ ก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักรถนะครับ เพราะว่า แผงโซลาร์เซลล์สามแผงนี้ก็ค่อนข้างหนักนะครับ แผงหนึ่งก็ หนักเหมือนกันนะครับผมเมื่อแผงมีน้ำหนักหนักนะครับ ก็ส่งผลมาให้รถรับน้ำหนัก เยอะนะครับผมก็จะทำให้รถเคลื่อนตัวได้ช้านะครับ เพราะว่าตอนนั้นดูเหมือนว่าชุด มอเตอร์ไฟฟ้าจะเป็นแบบ ดี ซี แบบแปลงถ่านอยู่นะครับ ดูเหมือนว่าจะ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็จะทำให้กำลังของเขาเวลาออกตัวเวลาขึ้นทางลาดชันสูงๆก็จะไม่ไหวนั่นเองนะครับผม เวลา บรรทุกหนักๆก็จะไม่ไหวนะครับทุกคน ซึ่งครั้งนี้นะครับผมก็ได้ ตัดนะครับตัดในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ออกนั่นเองนะครับทุกคน เพราะว่าจะทำให้รถนะครับมีน้ำหนักเบาขึ้นนะครับ ออกตัวก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าผมได้อัพอัปเกรดในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวของมอเตอร์นะครับ ชุด control เข้าไปใหม่หมดเลยครับ ชุดนี้นะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าตาของตัว ขับเคลื่อนชุดมอเตอร์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับ ก็ ชุดมอเตอร์นะครับ ผมก็ได้อัปเกรดใหม่นะครับ เมื่อครั้งก่อนจะเป็นแบบแปลงถ่านนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้อัพเป็นแบบ ดี ซี Brushless นะครับทุกคน นี่นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ แปดร้อย วัตต์นะครับ ควบคู่กับกล่อง control นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ สี่สิบแปด โวลต์ เหมือนกันนะครับ แปดร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวให้ดู nameplate เนาะ เดี๋ยวให้ดู nameplate นะครับ เห็นไหมครับ ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์เนาะ แปดร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งสองตัวนี้นะครับ มอเตอร์กับชุด control นี่สั่งจาก Lazada มานะครับผม สั่งจากจีนนะครับ ใช้เวลาจัดส่งเป็น ยี่สิบ วันเหมือนกันนะครับ เกือบเดือนแล้วนะครับผม ชุดนี้เนาะ ชุดนี้ก็เป็นเบเกอร์นะครับ เบเกอร์เอาไว้ตัด ตัดระบบไฟที่จ่ายให้กับ กล่อง control นะครับ ทุกๆคน แบตเตอรี่ผมใช้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ซึ่งจะ เป็นอีก ละชนิดกับครั้งก่อนนะครับ ครั้งก่อนจะเป็นแบบก้อนสี่เหลี่ยมเนาะ ครั้งนี้ก็ อัปเกรดเป็นแบบแท่งนะครับ เป็นวงกลมเนาะ ขนาด ยี่สิบ แอมป์นะครับทุกคน สี่สิบแปด โวลต์ รวม บี เอ็ม เอส ด้วยก็ตก โอ้แพงเหมือนกันนะครับ สาม สามพัน กว่าๆเหมือนกันนะครับ ก็ทำเป็นรูชาร์จนะครับ รูชาร์จ อันนี้ก็ ดี ไอ วาย นะครับ สามารถชาร์จกับ อะแดปเตอร์นะครับ มันจะมีอะแดปเตอร์ ขายเนาะ เป็นแบบชาร์จ สี่สิบแปด โวลต์ เป็นแบบชาร์จลิเธียมนะครับ มีขายนะครับผม ตัวละประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด นะครับ ชุดโซ่สเตอร์นะครับ ก็จะเป็น ขนาด สี่สองศูนย์ นะครับ ตัวนี้นี่มันแถมมากับมอเตอร์เลยนะครับทุกคน เบอร์ สี่สองศูนย์ เราก็หาโซ่ของมอเตอร์ไซค์นะครับ สี่สองศูนย์ ด้านล่างนี้ผมก็ขยับตัวสเตอร์ขึ้นมานะครับ เป็นแบบ สี่สิบห้า ฟันนะครับ เพื่อทำให้การออกตัวนี้ มันไวขึ้นนะครับ จะได้บรรทุกได้เยอะๆนะครับผม แต่ข้อเสียก็คือ รอบความเร็วปลายๆนะครับ มันจะน้อยได้น้อยนะครับทุกคน รถคันนี้ก็วิ่งได้ประมาณสัก สี่สิบ นะครับ แต่ออกตัวนี่แรงมากนะครับ กระชากเลยนะครับทุกคน แล้วก็บรรทุกได้เยอะนะครับ เวลาเราบรรทุกของหนักๆจะสบายนะครับ เพราะว่าเราทดสเตอร์มันใหญ่นะครับทุกคน นะครับ อันนี้นี่ผมตัดออกไปเลยนะครับ ตัดแล้วก็เชื่อมปิดนะครับ ไม่เอาแล้วนะครับ แผงโซลาร์เซลล์มันหนักเนาะ เบาะก็เหมือนเดิมนะครับ ยังใช้เป็นเหมือนเดิมอยู่ คัตเอาท์นะครับ คัตเอาท์ตัวนี้นี่ เดินหน้าถอยหลังนี่ก็ยังใช้เป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ เวลาเราจะใช้งานก็โยกไปข้างหน้าก็คือเดินหน้านะครับผม โยกไปข้างหลังก็คือถอยหลังนะครับ อันนี้ยังเหมือนเดิมเนาะ นี่ ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ห้าสิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ครั้งก่อนก็เป็นระบบยี่สิบสี่เนาะ อันนี้ก็พัฒนาขึ้น นี่ไฟเลี้ยวนะครับ ครั้งก่อนก็ยังทำไม่เสร็จเนาะ ครั้งนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับผม เลี้ยวซ้ายเนาะ นี่นะครับผม มีไฟหน้าด้วยนะครับ ไฟท้ายก็มีนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูไฟหน้าเนาะ นี่นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ห้าสิบ วัตต์นะครับทุกคน สว่างมากนะครับ ซึ่งชุดนี้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับทุกคน ชุดไฟเลี้ยวไฟท้ายเนาะ ไฟหน้าจะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งก็ดึงมาจากแบตเตอรี่นั่นแหละครับผม ใส่วงจรลดแรงดันจาก สี่สิบแปด ลงมาเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เพื่อจะให้ระบบไฟนะครับผมด้านหน้านะครับ ก็หาบังโคลนนะครับ มาใส่เนาะ ครั้งก่อนไม่มีบังโคลนเนาะ ครั้งนี้ก็หาบังโคลนมาใส่ ก็ดูดีเหมือนกันนะครับ จะได้เข้ากับตัวบรรทุกข้างหลังสีส้มนะครับ อืม ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบขับคร่าวๆนะครับ ให้ทุกคนได้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมก็ได้ทดลองขับให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วเนาะว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ ข้อดีของของเขาเลยนะครับ ก็คือการออกตัวนะครับ ออกตัวได้ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่ากำลังมอเตอร์เยอะเนาะ แรงบิดมันมีมากนะครับ บรรทุกของนะครับ ก็สบายเลยนะครับ ผมเอาไว้บรรทุกข้าวนะครับ สอง สาม สี่กระสอบสบายเลยนะครับ ผมลำไยผมก็เคยบรรทุกมาแล้วครับ เอาบรรทุกลำไยไปขายนะครับ ก็สี่ห้ากระสอบนี่สบายเลยนะครับ ทุกคน สำหรับการชาร์จนะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ ก็ชาร์จผ่าน อะแดปเตอร์ไฟบ้านนะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็ถ้ามันเต็มนะครับ ก็จะทำให้วิ่ง จากที่ทดลองก็วิ่งได้ประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบกิโลได้เลยนะครับ ทุกคน ก็ถือว่ารับได้นะครับ เพราะว่าบ้านผมใช้ระบบโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับ ผมก็นำอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับไปเสียบกับระบบโซลาร์เซลล์ก็ ไม่ได้เสียเงินกับการชาร์จรถไฟฟ้าคันนี้แต่อย่างไรนะครับ ก็คือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ทุกคน ก็สามารถทำตามได้นะครับ แค่มี เทคนิคในการเชื่อมนะครับ เชื่อมเป็นเชื่อมเหล็กเป็นนะครับ รู้ในส่วนของระบบไฟฟ้านิดหน่อยนะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้เหมือนผมแน่นอนนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปนะครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ